สวัสดีครับท็อปอิสราเอลแรงงานไทยในอิสราเอลเลิกงานแล้วครับ วันนี้ก็จะขึ้นมาซื้อของบนช็อปนะ ก็เลยแวะเอากระป๋องมาหยอดที่ตู้หยอดกระป๋องที่อิสราเอลนะครับนี่ครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าถุงนี้จะได้เท่าไหร่นะครับ ก็คือในแอปผมมียอดเงินเดิมอยู่นะประมาณ51เชเกลนะเดี๋ยวดูนะครับว่าวันนี้จะเพิ่มเติมเป็นเท่าไหร่นะไปชมกันเลยครับ นี่นะครับแอปสำหรับใครที่จะดาวน์โหลดนะครับ ชื่อนี้นะ KASH แล้วก็ CASH นะครับ เป็นรูปสุนัขนี่ครับ แล้วก็เอามาสแกนที่ตู้นะ นี่ก็จะเป็นยอดเงินเดิมของผมนะครับ 51.30 เชเกลนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้จะได้เท่าไหร่ เดี๋ยวเรากดสแกนก่อนเลยนะครับ กดสแกนเข้าไปก่อนนะ เครื่องก็เริ่มทำงานแล้วนะครับ ใส่กระป๋องเข้าไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ยอดเงินก็จะขึ้นตรงนี้นะ กระป๋องละ30นะครับ30อังกะรุตหรือประมาณ30สตังค์อ่ะ ครับเป็นเงินเชเกลนะ ประมาณนั้นนะ คือ3กระป๋องต่อประมาณ1เชเกลนะครับ ไปหยอดไปเรื่อยๆเลยนะ โอ้ ผมตก ไปเรื่อยๆครับมาดูกันว่าวันนี้จะได้เท่าไหร่นะ ครับตู้หยอดกระป๋อง ที่อิสราเอล ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกระป๋องเบียร์นะครับ ก็ ผมดื่มบ้างเพื่อนดื่มบ้างนะครับ สลับกันไปนะ เก็บกันสะสมกันไว้ครับแต่ว่ากระป๋องที่ เหยียบแล้วมันจะไม่ได้นะ ครับจะต้องเอากระป๋องที่ไม่เหยียบนะครับ แล้วก็กระป๋องที่สะอาดนะ ไม่มีน้ำอยู่ข้างใน ครับ อันนี้ก็เก็บเช็คแล้วนะ เราเดิม51เช็คนะครับ มาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ อันนี้มันเปียกนะ มันเปียกก็จะไม่ได้นะครับ เราต้องเปลี่ยนกระป๋องนะครับ แอปมีคนถามเข้ามานะครับว่า แอปบางเครื่องโทรศัพท์โหลดไม่ได้นะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ ไปได้ประมาณครึ่งถุงครับ ครึ่งถุงได้10เช็คก็นะ เดี๋ยวจะลองเอาขวดแก้วนะครับ ขวดแก้วนี้นะได้หรือเปล่า ขวดแก้วได้นะครับ อันนี้12เช็คแล้ว สรุปยอดวันนี้นะครับตู้หยอดกระป๋องที่อิสราเอลวันนี้ผมได้เพิ่มมา20เช็คนะก็รวมเป็น72เชเกลครับอยู่ในแอปนะเดี๋ยวรอดูนะครับว่าถ้าได้ครบ100หรือ200เช็คเนี่ยผมจะเอาไปทำอะไรไปซื้อที่ไหนนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจท็อปอิสราเอลด้วยนะครับขอบคุณครับ